มากินแล้ว มีหัวสิงโตด้วยนะ แป๊บหนึ่งสิ อะไรนะ หัวสิงโต เหลือให้ฉันด้วยนะ อีกฝ่ายกำลังพิมพ์ <coughs> ทำอะไรน่ะ เดี๋ยวคนอื่นเห็น ไม่มีใครอยู่ ไม่รู้จะทำอะไรดี <laughs> ให้มันน้อยๆหน่อย คืนนี้เจอกัน ให้มันกล้าๆแบบนี้นะ เตรียมคำอธิบายให้ฉันด้วย ไปกินข้าวได้แล้ว ขอบคุณที่ดูแลหมูน้อย เธอก็กินเยอะๆนะหมูอ้วน <sighs> ฮ่า ผู้จัดการ ถ้ายังไม่ออกมา หมดแล้วอย่ามาโทษกันนะ เออ รู้แล้วน่ะ กินข้าวหรือยัง หา สงสัย บังเอิญส่งหาเธอพร้อมกันสินะ เธอคือคนที่อยู่บ้านเหรอ ฮึ ฉันพลาดเองแหละ ที่บอกว่าฉันชอบให้เธอถ่ายเซลฟี่ ฉันจำได้ว่าในทะเบียนบ้านมีฉันแล้วก็ถิงถิงอีกคน เธอเป็นใคร ทำไมไม่ถามว่าอีกคนคือใคร ใช่ ฉันก็แค่เดาว่าคนที่อยู่กับฉันเมื่อเช้าก็คือถิงถิง ดูสิ ว่าเธอจะตอบว่ายังไง ฉันเดาถูกใช่ไหมล่ะ แล้วทายสิ พวกเธอหนึ่งในนั้นคือมนุษย์ต่างดาวมาอยู่บนโลกใช่ไหม ฉันเห็นข่าวอยู่ ฉันจำได้ เธอข้ามมาเมื่อไหร่ ตั้งแต่เรารักกันเลยไหม พ่อคุณ ถ้าไม่มาจะไม่เหลืออะไรอีกแล้วนะ โอเคโอเค จะออกไปเดี๋ยวนี้แหละ ฉันไปกินข้าวก่อน แล้วจะกลับมาเอาความจริง อะไรกันวะ นี่เราบ้าไปแล้วเหรอ เราเชื่อเรื่องนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย แต่นี่ ถิงถิง มีสองคน มาจากไหน ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ย แต่ก็ทำให้เราเข้าใจ ได้คิดว่าทำไมถิงถิงถึงมีพลังอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยเห็นเธอเหนื่อยเลย เราเหมือนสามีที่อยู่บ้านโง่ๆ จากที่มีภรรยาแค่หนึ่งคน ก็เพิ่มมาเป็นสองคน แต่จริงๆ พอเรารู้เรื่องก็โล่งใจขึ้นเล็กน้อย ฮ่าฮ่าฮ่า ใครจะโง่ขนาดนั้น อยู่กันมาตั้งนาน จะมีคนโง่แบบนั้นบนโลกได้ยังไง อยากทิ้งทุกอย่าง และกลับบ้านตอนนี้เลย อึดอัดจะตายอยู่แล้ว แน่นอน ยังมีคนโง่อยู่บนโลกนี้ ออกมาทำไมตอนนี้ครับ หา โธ่ ไอ้พวกตะกะ วันหลังไม่ต้องมาชวนฉันเลยนะ ก็ผู้จัดการมาช้า มันอร่อยจนหยุดไม่ได้ ของานเพิ่มหน่อยครับ พอดีมีแรง <laughs> ฮ่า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 โอ้โห ลูกพี่ของเรา เลยไม่ได้กินหัวสิงโตเลย อย่าให้รู้นะ ว่าใครแย่งกินของลูกพี่หมด หุบปากไปเลย หิวเว้ย พวกเธอตะโกนอะไรกันฮะ บอส ทำไมยังอยู่ล่ะ แล้วทำไม พวกนายยังไม่กลับอีก งั้นขอตัวนะครับ เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่ยอมออกมากินข้าว เออ ไม่มีอะไร ไม่เป็นอะไร คือฉันแค่อยากลดน้ำหนักอะช่วงนี้ หือ ฮ่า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  มาเถอะ อาหารที่ฉันสั่งเพิ่งมาถึง ฉันกินคนเดียวไม่หมดแน่ๆ ไม่เป็นไร เอาเลยเอาเลย ฉันต้องลดให้ได้ ต้องสู้ อุ๊ย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่คิดว่าฉันเป็นห่วงนายมากหรือไง ถ้านายไม่กิน ฉันคงต้องบังคับนายแล้วล่ะ เพราะการไม่กินอาหารเลย นายก็จะเหมือนผีเดินได้ มันทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง และนำไปสู่การทำให้เกิดการเสียหายในบริษัทของฉันได้ เข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม คุณผู้จัดการ มันขนาดนั้นเลยเหรอ แน่นอนสิ อย่าคิดว่านี่เป็นเรื่องเล็กน้อยนะ นายเป็นของบริษัท และนี่ก็เป็นช่วงเวลาทำงานอยู่ด้วย ก่อนอื่นเลย นายช่วยรายงานเกี่ยวกับงานให้ฉันฟัง และตอนนี้ฉันต้องการให้นายจัดระเบียบงานของนายใหม่ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคครับบอส งั้นเชิญที่ห้องผมเลย ห้องผู้จัดการทั่วไป อ่ะ กินซะ ขอบคุณครับ ดูก็รู้เลยนะเนี่ยว่าเป็นผู้หญิงทำ รสชาติเป็นไงบ้าง ผัดถั่วเขียว รสชาติใช้ได้ แต่หมูทอดยังหมักไม่เข้าที่มั้ง เลยไม่ค่อยอร่อย รีวิวบางทีก็เชื่อไม่ได้ ครั้งหน้าอย่าสั่งอีกนะร้านนี้ บอกตามตรงนะว่ามันไม่อร่อย อ้าวบอส และคุณล่ะ ทำไมไม่กินสักที ฉัน นายกินเถอะ เดี๋ยวเหลือแล้วฉันกินต่อเอง นี่ ทำงั้นได้ยังไงล่ะ งั้นคุณกินก่อน ที่เหลือ เดี๋ยวฉันกินเอง นายกินก่อนเลย คุณก่อน ยื้อไปมาแบบนี้อาหารเย็นหมดแล้ว ฉันกินแค่นี้แหละ ที่เหลือนายก็กินไปเลย น้อยขนาดนั้นเลยเหรอ ก่อนหน้านี้นายเสียน้ำหนักไปเยอะไม่ใช่เหรอ นายกินกินไปเถอะ ให้ฉันลดบ้าง แต่ถ้านายไม่อยากกินก็เททิ้งไปเลย อะไรกัน อยู่ๆก็อยากลดก็ลดเหรอ ขอบคุณนะ ดูๆไป คุณนี่ใจดีกับเขาเหมือนกันนะเนี่ย ฮึ เฮ้ ไหนว่าไม่อร่อยไง กินเยอะจนบวมหมดแล้ว รีบกินรีบออกไปทำงานสร้างรายได้ให้บริษัท ทำเงิน เคยได้ยินไหม เอาละ ในที่สุดก็ได้เผยนิสัยที่แท้จริงของบอสแล้วใช่ไหม คนที่ชอบร้องไห้ อ่อนแอ ตั้งแต่มหาวิทยาลัย นี่เธอหลอกลวงใช่ไหม <laughs> แค่บีบน้ำตาเอง นายก็ทำงานให้แล้ว ก็ได้ผลนะ <laughs> งั้นฉันก็กินต่อ กินกินกิน แบบคนจนๆ อิ่มแล้วค่อยทำงาน อย่าเอาสิ่งที่พ่อพูดเมื่อกี้มาใส่ใจเลยนะ ทำไมประธานถึงไม่รู้ความสัมพันธ์ของเรา บอส คุณโสดมานาน ได้เวลาหาแฟนแล้วมั้ง นี่ก็นานมากแล้ว บอสยังไม่เจอคนที่ใช่เหรอ คุณชอบแบบไหนล่ะ เดี๋ยวผมกับทิงทิงช่วยหาให้เอาไหม นี่แน่ มีคนในสต็อกเยอะมากหรือไง เลยคันไม้คันมือ อยากหาคู่ให้ฉันเหรอ อะ อย่าสิ ฉันเจ็บนะ โตขนาดนี้ยังตีฉันเหมือนสมัยมหาลัยอีกเหรอ เป็นไง ยังอยากจะหาคู่ให้อีกไหม ฉันอยากได้ใคร จะซื้อกินง่ายกว่าเยอะ ระวังเถอะ ถ้าฉันเจอถิงถิง ฉันจะเผานายให้เละเลย กินแล้วเข้า ไม่งั้นจะเย็นหมดนะ กินกิน อ่า งำงำงำ งำงำงำ อ่ะ น้ำ ขอบคุณนะ อิ่มแล้ว ขอบคุณครับ บอสคนสวย ขอตัวไปทำงานให้บริษัทก่อน เอ้า ก็ดี ลุยงานหนักๆหน่อยนะ ยังเหลือเยอะอยู่เลย จะทิ้งก็น่าเสียดาย ซีรีส์สั้นเรื่องแดนซ์นี่กำลังจะจบแล้วสินะ ประชุมกับแผนกโฆษณา แล้วหาโฆษณาสองสามตัว เพิ่มขึ้นโดยเร็วที่สุด แล้วก็เริ่มเตรียมตัวสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยนะ ได้ค่ะ จากกระแสตอบรับส่วนใหญ่ คนจะอยากดูเรื่องแฟนแฝดเยอะอยู่นะ เธอลองไปทำแผนมาส่งผมดูนะ เข้าใจแล้วค่ะ ทุกคนก็คิดเหมือนกัน แต่วันนั้นคุยกับทีมเล่นๆเฉยๆ ยังไม่มีการทำแบบแผนเลยค่ะ งั้นก็ตามนั้นเลย ทำมาให้ผมเป็นแฟ้มไว้เลยนะครับ อย่าลืมสรุปให้ผมด้วย รีบจัดการโทรหาทั้งสองแผนก ให้รีบเตรียมงานกันได้แล้วนะ อ่า ผู้จัดการ อะไร ที เอ็ม ดี หนึ่งในวิดีโอต้นฉบับของเราถูกขโมยไอเดียไปครับ ไอ้พวกนั้นมันยิงแอดโฆษณา
ทั้งไลค์และคอมเมนต์เยอะกว่าของเราสิบเท่า
ไม่มีเธอ ให้ฝ่ายกฎหมายเจรจา กับบรรณาธิการแพลตฟอร์ม แสดงหลักฐานต้นฉบับ และนำวิดีโอออกสื่อก่อน เพิ่มการตรวจสอบและก็พยายามดูแลมาตรการให้รัดกุมมากกว่านี้ มันขโมยฐานแฟนคลับของเราไป และยังเอาเปรียบคนออกแบบงานหน้าด้านๆ ใจเย็นๆก่อนนะ ค่อยๆแก้ปัญหานี้ไปด้วยกัน อย่าไปใช้อารมณ์นำเหตุผล ครับ ผู้จัดการ ปัญหาเยอะจริงๆ และยิ่งมีการเปลี่ยนแปลงกรรมการชุดใหม่ เปลี่ยนทีมผู้บริหารก็เกิดเรื่อง แบบนี้ต้องจัดการโดยตรงเลย แค่คิดงานแต่ละงานก็ปวดหัวจะแย่แล้ว ต้องตรวจสอบการผลิตให้งานมีคุณภาพ งานโคตรหนัก เงินโคตรน้อย เหนื่อยจัง เฮ้ย พอคิดเรื่องส่วนตัว ยิ่งไปกันใหญ่ เอาไงดีกับชีวิตวะเนี่ย อยากกลับบ้านแล้วเว้ย มีแต่งาน งาน งาน หือ ตรงนี้ด้วยนะ อันนี้ด้วย ช่วยแก้ให้ทีนะ ครับ ได้ครับ บอส คือผม วันนี้กลับเร็วกว่าปกติ งานเสร็จแล้วเหรอ ตราบใดที่ยังอยู่ในเวลางาน ตัวนายเป็นของฉัน กลับไปทำงาน บอส คือถิงถิง ยังไง ไม่มีอะไร ผม ผมกลับไปทำงานก่อน บ้าจริง ฟังเพลงเพลินๆ แค่สะอึกก็คิดถึงเรื่องที่บ้านแล้ว สองร่างที่คุ้นเคยกลับมีความรู้สึกไม่คุ้นเคย ปรากฏขึ้นในความคิดของฉัน อยากกลับถึงบ้านเร็วๆ แต่พอกลับไปแล้วก็กลัว พิมพ์แต่วีแชทคุยกัน พอจะคุยต่อหน้าก็กลัวขึ้นมา จริงๆแล้วพวกเราก็คือถิงถิงของเธอ ถิงถิงของฉัน ทั้งสองคน สองคนเหรอ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าเธอเป็นลูกคนเดียว เล่นกล แยกร่าง คนนิ่ง โอ๊ย เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย ใจฉันหล่นไปหมดแล้ว อยากรู้ความจริง อยากกลับเร็วๆเว้ย ท้องไส้ฉันปั่นป่วนไปหมดแล้ว ทำอะไรอยู่วะ ไฟเขียวรอบสองแล้วนะ เออ ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆครับ ยังมีอารมณ์ใส่ชุดกระต่ายคู่ นั่งกินมันฝรั่งสบายใจแบบนี้น่ะเหรอ ฉันร้อนใจทั้งวันเลย รู้บ้างไหม กังวลด้วยซ้ำว่าจะพูดอะไรกับพวกเธอก่อน มาเลย อย่าโกรธกันเลยนะ ฉันว่าเราค่อยๆคุยกันดีกว่านะ ใจเย็นๆ ผ่อนคลาย ฟังพวกเราก่อนนะ เอาจริงจังเลย ถามอะไรก็ได้ ถามมาเลย เออ ฉัน ฮิฮิฮิ ฮ่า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  นี่มันใช่เวลามาขำไหม ฮึม ฮึม คิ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  เฮ้ย นี่พอมานั่งต่อหน้าพวกเธอ แต่ฉันก็ตื่นเต้นเป็นบ้า <coughs> อะ ว้า ร้อน ร้อนมาก ว้าย ไม่เป็นไรใช่ไหม ทำไมมันร้อนแบบนี้ ฉันจับแก้วไม่ได้เลย ทำไมไม่ระวังเลยเนี่ย ไม่เอาที่รองแก้วมาด้วยล่ะ แล้วใครเขาให้จับก้นแก้วแบบนั้นล่ะ ฮึ มันไม่ไหม้ใช่ไหมอ่ะ เอ๊ะ หรือว่ามันจะบวม ไหนๆ ถอดออกมาดูก่อนเร็ว มามามา ไปเอาน้ำมันมาทาเร็ว เฮ้ย เดี๋ยวฉันทำเอง ดูเหมือนพวกเขาจะดูลนๆขึ้นมาไม่ต่างจากฉันแล้วสินะ ค่อยทำให้ฉันรู้สึกโล่งใจขึ้นมาหน่อย อันนี้ใส่เร็ว เดี๋ยวเป็นหวัด พวกเธอ พวกเธอ แล้วเรื่องเพื่อนข้างบ้านที่โดนเมียแฝดหลอก ก็คือฉันเองใช่ไหม พวกเธอเห็นฉันเป็นตัวอะไร ฉันมันโง่มากใช่ไหม เธอบอกเขาเหรอ มันใช่เรื่องที่จะมาเล่าอะไรเล่นๆแบบนั้นไหม แล้วใครขี้เซาตื่นมาไม่ดูตาม้าตาเรือ มือถือก็ไม่รู้จักรับ ตะโกนบอกยังไม่ได้ยินอีก น่าสงสาร ไม่คิดว่าหมูน้อยของเราจะว่าตัวเองว่าโง่แบบนี้ <laughs> อย่าเปลี่ยนเรื่อง อย่ามัวแต่เล่นจริงจังกันหน่อย ฮ่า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  เฮ้อนี่เธอมาดุพวกเรา แล้วจะมาขำเพื่อ อย่ามาเล่นอะไรแบบนี้ ตกใจหมด ฮึ่ม เธออยู่มาตั้งหลายปี แต่ไม่รู้เองนะ แล้วเธอจะโทษพวกเราฝ่ายเดียวไม่ได้ แล้วตอนแรกเขาบอกว่าจะฆ่าเรา พูดเกินไปไหมล่ะ ฮ่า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  โธ่พี่ ทำไมเป็นแบบนี้ด้วย นั่งเถอะ เรามาเข้าเรื่องกันได้แล้ว เมื่อคืนพวกเธอสองคนเป็นคนพาฉันขึ้นเตียงใช่ไหม